ตอนนี้นะครับก็ถึงจุดสุดท้ายแล้ว อี พี นี้นะครับมาหยุดที่จุดสุดท้ายก็คือมาบ่อปลาก็คอนเทนต์เราก็คือมาเยี่ยมลูกค้ามาชมบ่อก็ของแถมนะครับชมสวนไปด้วย ด้านหลังลุงเนี่ยก็เป็นบ่อนะครับบ่อขนาดประมาณสักน่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตันนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดของบ่อนะครับเดี๋ยวให้พี่โป้งนะครับเจ้าของบ่อเป็นคนให้รายละเอียดน่าจะชัดเจนมากกว่าลุงนะครับ อันนี้ก็ให้อาหารนะครับตอนนี้ปลาไม่เยอะนะครับปลาตอนนี้พี่โป้งไม่ค่อยได้ซื้อปลามั้งปลาค่อนข้างน้อยนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าตัวนะครับ ยี่สิบกว่าตัวนะครับ ตามที่ลุงสังเกตอยู่นะแต่น้ำใสมากถ้าเกิดเรามองจากเทอเรสของบ้านมาเนี่ยก็จะเห็นบ่อปลาบ่อนี้แล้วก็จะเห็นบ่อนั้นนะครับซึ่งมันดูแล้ว มันเหมือนเรายืนอยู่ตรงตามหน้าผานะครับมันมีอีกมิติหนึ่งนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดของบ่อนะครับเดี๋ยวให้พี่โป้งเป็นคนให้รายละเอียดของบ่ออันนี้กันนะครับ
บ่อนี้นะครับก็ลึกประมาณสองเมตรนะครับ
ลึกสองเมตร
ครับ ถ้าปริมาณน้ำนี่ก็ตกประมาณสักเออหย่อนหย่อนร้อยตันนิดนึง
ร้อยตันนะครับผมว่าลึก
เออครับผม เพราะว่ามันมันลึกนิดนึง
แล้วก็กว้าง
แต่นี่คอนเซปต์ของเราเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าผมมาเป็นบริษัทจัดสวน
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นคนออกแบบทั้งหมดทั้งนั้นเนี่ยจุดประสงค์ของเราก็คือว่าวิธีการมองเนี่ยมันก็จะมี foreground เป็น layer ซ้อนออกไปทั้งนั้นเนี่ยเราจะขุดดินขึ้นมาแล้วขึ้นมาถมที่
ครับ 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 อือฮึ
แล้วก็ปลูกต้นไม้โดยรอบทั้งนั้นมันมองก็ทำให้จริงๆแล้วมันมีระยะในการมองเข้ามองออก
อืม
แล้วเราก็ ไม่ได้ประหยัดน้ำเลย โดยการปล่อยน้ำ
ครับ
เข้าในบ่อปลาแล้ว overflow ลงบ่อดิน
ครับ อ๋อ
แล้วน้ำน้ำในบ่อดินดูดไปใช้รดน้ำต้นไม้
โอ้โห เรียก
ทั้งนั้น ระบบน้ำของเราก็กลายเป็นว่าเราต้องปล่อยน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้หวง ตอนนี้ก็เบาๆไปเรื่องเรื่องการการที่สั่งปลาก็
<laughs>
เดี๋ยวอาจจะต้องให้น้องนินูมาจัดการเรื่องปลาสามบ่อว่า
ให้มารวมกันแล้วให้มาบ่อนี้อ่า
เอ่อทำ grouping ใหม่อะไรเงี้ยคัดปลาเก่าออกอะไรเงี้ยต้องขอความอนุเคราะห์น้องให้น้องมาช่วยเหลือหน่อย
อืม <laughs> ด้วยความยินดีด้วยความยินดี
เพราะว่าปลามันของเราก็หยุดซื้อไป เพราะว่าอาจจะ
ครับ
ช่วงช่วงหนึ่งของปลาตอนนี้พอไปเห็นงานประกวดเนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะ
นั่นอีกแล้ว
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้ประหยัดเลย อย่างเช่น
อือฮึ
เรื่องน้ำเรื่องไฟค
ครับ
ุณภาพน้ำ
อ่า
นะครับ รวมถึงอาหารอาหารเราก็ใช้อาหารซากิ
อืมเป็นอาหาร
ซึ่งอ่าใช่ซึ่งเป็นอาหารหลักของเราใช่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 
นำเข้าจากญี่ปุ่นอ่าอ่าครับอืม
ตัวตัวเนี้ยจริงๆแล้วเราใช้สองตัวใช้ตัว Balance R
โอ้โห
กับตัว Color
อืมครับเล่นตัวแพงเลยนะเนี่ย <laughs> ครับ
ซึ่ง ใช่เราก็เลยอยากจะให้เห็นปลาเขาสวยๆแล้วอยากสวยแบบเขาบ้าง
อ่า ครับ แต่แต่ดูแล้วช่วงนี้พี่ค่อนข้างจะวุ่นวายกับส่วนที่พี่เขาเรียกว่าอะไร แตกลายออกไปที่จะทำเป็นสวนพฤกษศาสตร์ทำเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันก็คือปลายทาง at the end แล้วนะ คือพี่โป้งอยากจะพี่โป้งไม่มีลูก แต่ก็สิ่งที่พี่โป้งอยากได้คือคือพี่โป้งอยาก donate
ครับ
คืออยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาเรียนรู้รวมถึงดีไซเนอร์รวมถึงนักจัดสวนรุ่นใหม่
เออ ครับครับ
มาแบ่งปันหรืออะไรเงี้ยรวมถึงเราอยากจะให้ความรู้ต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
ทั้งนั้นเราก็เลยมาโฟกัสเรื่องอะไรต่างๆอันนั้นก็เลยเรื่องปลาเลยเบาไปนิดนึงที่จริงแล้วตอนนี้ปลาอยากได้มาก
อืม อืม
ตอนนี้ก็เลยมาวุ่นวายกับเรื่องโปรเจกต์นี้นะครับ
ครับ ครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนเลี้ยงปลาหรือว่านักเลี้ยงปลาอาจจะเป็นลูกค้าของลุงหรือว่าคนที่ติดตามช่องลุงอยู่เนี่ยก็คือบ่อปลาเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยก็คือสวนถ้ามีสวนมาทำให้บ่อปลามันดูกลมกล่อมมันดูร่มรื่นมันก็จะทำให้ มันเป็นอะไรเราก็แทบจะไม่อยากออกจากบ้านนะครับสำหรับคุณแม่บ้านนะครับถ้าเกิดไม่อยากให้คุณพ่อบ้านออกนอกบ้านก็ตามใจเลยครับให้คุณพ่อบ้านซื้อปลาจัดสวนไว้ในบ้านครับเขาจะได้ไม่ออกไปไหนก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่โป้งนะครับฝาก เขาเรียกว่าอะไรฝาก เขาเรียก งานจัดสวนของพี่โป้งนะครับในชื่อบริษัทแล้วก็
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วผมเนี่ยก็คือชื่อบริษัท Tropical Garden นะครับ จริงๆเรา
ฝากฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยดีไหมครับเดี๋ยวเผื่อ
อ๋อไม่เป็นไรครับก็คือสามารถที่จะลงในเฟซหรืออะไรในกลุ่มของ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 คุณนินูได้เลยและอย่างหนึ่งเราอย่าบอกว่าเป็นโปรเจกต์หรืออะไรกัน
อ่าได้ได้ อ่า ครับ
มีอะไรมีคำถามหรืออยากจะรู้อะไรเนี่ย
ครับ
พี่โป้งก็ยินดีที่จะตอบในความรู้ที่พี่โป้งมี
อืม
ยินดีดีกว่าครับ
ครับ
นะครับ ขอบคุณมาก
ครับก็ผมฝากอีกนิดนึงสำหรับส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้จักมากับพี่โป้งมาระยะหนึ่งพี่โป้งเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็ไม่เน้น business คือหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนจะเป็น business แต่ผมว่าพี่ไม่น่าจะได้คุ้มทุนนะเพราะว่าสิ่งที่พี่ลงไปนะครับก็อย่างที่พี่โป้งบอกพี่โป้งไม่มีลูกก็คือเหมือนจะเป็นการแบบว่าสืบทอดให้กับคนรุ่นหลังแล้วก็เหมือนเป็นการอะไรนะเขาเรียกคืนกำไรให้กับสังคมไปในตัวด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม
ถ้ามีอะไรก็ถ้าสมมติว่าอยากจะรู้อยากถามนะอาจจะถามลงในกลุ่มไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่โป้งอ่านก็จะรีบตอบให้หรือมีคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วยกโทรศัพท์ถามว่าต้นนี้มันชอบแบบนี้อยู่แบบไหนอยู่ยังไงทำไมสาเหตุถึงตาย
ครับ ครับ อืมครับครับ อ่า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 
รวมถึงหลักๆอย่างเช่นการใช้ดินอะไรที่เหมาะสม
อ๋อ
รวมถึงการที่โรคแมลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้สำคัญ
เรื่องพวกนี้เออเรื่องพวกนี้นี่เออถ้ามีมีเรื่องอะไรที่จะถามหรือไม่เข้าใจนี่สามารถถามได้ยินดีตอบให้เลย
ครับ ครับก็ สำหรับโปรเจกต์ของพี่โป้งก็อีกไม่นานนะครับสามสักสามสี่เดือนเนาะ
เออ เออประมาณจะเปิดหนึ่งหนึ่งมีนาแล้วครับ
สามเดือน โอ้หนึ่งมีนาแล้วนะครับอีกก็
ใช่ครับอีกประมาณสามสิบกว่าวันเนี่ยครับ
สามสิบกว่าวัน
ก็เลยต้องรีบเร่งให้เสร็จ
ตอน ครับเนาะตอนนี้ก็มารบกวนพี่โป้งเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับผม ครับผม
ก็สำหรับคลิปช่องกูรูปลาคาร์ฟนอกจากปลาคาร์ฟแล้วมีให้เห็นนะครับแล้วก็ต้นไม้สวยๆแล้วก็ความรู้ที่พี่โป้งนะครับแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปที่ลุงทำนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่ลุงทำนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โป้งมากนะครับที่อนุเคราะห์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับยินดีครับ
ครับครับ